ค่ะมื้อนี้เฮามาพบมาพ้อกับช่องยายคำพูพาเลาะพาแซ่บค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดหยังวะติมื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาอันป่าตีนไก่จ้ะมื้อนี้ยายคำพูก็ ต้ม ขาตีนไก่ไว้แล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีว่าการวิธีเฮ็ดน้ำยาของยายคำพูน่ะสิเฮ็ดแบบใดเฮามาเบิ่งกันค่ะ
อยู่
นี่ตีนไก่ยายคำพูก็ต้มไว้แล้วค่ะ
พ่อไปกินนี่เงี้ย
ต้มไว้แล้วค่ะ ยายคำพูก็สิ มี ขิงทราย กระเทียม หอม บักพริก มะตะไคร้ ส่วนข่ายายคำพูขี้คร้านไปกวนค่ะ <laughs> ไปกวนแล้วยายคำพูจะเอาใส่ค่ะ ใส่ระเบิดแล้วค่ะเนาะ ยายคำพูขอปิดฝาหม้อไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยว อีกหน่อยเรามาเบิ่งกันค่ะ ส่วนปลาทู ยายคำพูใส่2ตัวค่ะ ใส่2ตัวนะคะ ใส่หม้อแล้วค่ะ ใส่2ตัวค่ะ ซุปนี้แล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวพูดใส่ซ้อนแป๊บหนึ่ง ใส่แต่อัน ใส่โคก พวกอัน มืดบ่ค่ะ เอาโคตรเนี่ยปลาไว้ ถ้าเห็นกัง บ่พี่เขาสีบ่แดงดีปานใด เป็นหยังน้องใครให้นะลูก ซอยแล้วค่ะ มาหายาดูหายาดูยาตีให้มา อยากไล่บ่พี่น้อง มันก็สิยากอยู่ตอนนี้แหละพี่น้องตอนที่เห็น จากแล้วยัดข้าวบูสิคั่นเอาแต่น้ำมัน อันกากมันแค่ข้าวบูสิบ่เอาลงค่ะเพราะว่าซุปนั้นมันก็สิเป็นอัน จำพวกเหลวอยู่แล้วค่ะน้ำที่ต้มแล้วค่ะเนี่ย นี่คือผู้ที่ใส่ถุงนะคะเนาะ ไอ้ผู้สิกรองแล้วค่ะบัดนี้ ผู้จะกรองเอาน้ำแต่น้ำมันนะคะ น้ำ เห็นบ่พี่น้อง ใส่น้ำ แดงๆออกมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราสิมา ปรุงกันอีกทีนะคะ อันนี้สำหรับ หัวหอมหัวแดงกับกระเทียมค่ะ อันนี้สำหรับ เนี่ยปลาทูค่ะ เนี่ยปลาทูที่เราเตรียมไว้ค่ะ เอารอหม้อฟดจักหน่อย อันนี้สำหรับตีนไก่ที่เราต้มไว้แล้วค่ะ เราสิเฮ็ดน้ำยาป่าตีนไก่ค่ะ ก็ สำหรับน้ำมัน พริกที่เราอันนั้นไว้แล้วเด้อค่ะเราคั้นกรองเอาแต่น้ำมันค่ะ เราสิวางไว้นี่ นี่คือวิธีการที่ยายคำพูเฮ็ด น้ำยาป่าตีนไก่ค่ะ เพราะว่าสูตรเด็ดๆมันก็คือ กากบักพริกกับกากข่าหัวตะไคร้ หัวขิงทรายเรา คือเราตำแล้วเราบ่เอาเบิดเราเอาแล้วเราไปคั้นๆแล้วเราก็คือเรากรองเอาแต่น้ำมันค่ะตัวนี้ค่ะ เอา นี่ลงก่อนค่ะ แล้วก็สิเอา ปลาทูลงค่ะ บ่กลางพี่น้อง มันสิคาคอ ฮอดหมอไปเลยค่ะเนี่ย <laughs> ได้ขนมอย่างนี้พูดแล้วค่ะ แล้ว ยายคำพูสิเอาพริกลงค่ะ ไม่พูดเสียวอัน เห็นบ่ นี่ค่ะเห็นบ่
กิน
เนี่ยปลาเขากำลังฟูค่ะ อันนี้ ยายคำพูสิเอาตีนไก่ลงเด้อค่ะเพื่อเฮาสิต้มสิว่าเฮาสิพอยายคำพูล้างไว้แล้วสิเอาต้มเอาตูนลงพร้อมกันค่ะ บักพริกสี เอาขูดค่ะโห้ยค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ถึก นี่เลยพี่น้องสีสันหน้าตานัวแล้วพี่น้อง หน้าบ่ได้ใส่ เครื่องปรุงรสยังไม่ใส่นะคะ แต่ยายคำพูสิใส่ ผงชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าพี่น้อง เฮาสิตุนไว้จักหน่อยค่ะ กะว่าเฮาสิต้มไว้จักหน่อยกะว่าให้มัน เข้ากับเนี่ยตีนไก่เฮาค่ะ เนี่ยตีนไก่เฮา สีสันหน้าตาค่ะ รสหวาน รสสิได้ออกมา มันหวานกลมกล่อมค่ะ เอาเคี่ยวจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เคี่ยวน้อยจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็ขอ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายคำพูนะคะ สูตรน้ำยาป่า น้ำยาป่าตีนไก่ค่ะ เอาชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายคำพูนะคะ เฮามาเบิ่งบัดเดี๋ยวเฮามากินกันค่ะ คลิปนี้ขอลงไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ